สวัสดีค่ะ โอ้ย งามตา งามตาปะแป้งแล้ว นั่น มาเด้อ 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 หลังจากที่อาบน้ำแล้วนะคะ ก็จะมาปะแป้งนะคะ เป็นกิจวัตรประจำวันงามตาเลยน่ะนะ นี่แหละนะ ชุบแป้งทอด โอ้โห ท่าประจำของนาง อือหือ นี่นะคะ ทุกคน ดูลูกสาวแม่ตีลังกา นะคะ ฮะ งามกินน้ำนะครับ บรรยากาศด้านล่างนะคะ พระอาทิตย์ตกดินดูค่ะ อืมอืมดูพี่งามพี่งามไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เอามา ดึงละดึงละดึงละเดี๋ยวจะแกล้งแม่ตุ้ยแล้วพี่งามเนี่ยฮะ จะแกล้งแม่เหรอเดี๋ยวไม่ให้กินน้ำเลย อืมทำตาเหลือกๆด้วยอ้าว อืมอืมอืมดู <laughs> ไอ้ยะไอ้ยะ พี่งาม อือหือ อือหือแก้มกระปุ้ง แก้มกลมๆมาลูก ดึงนะดึงนะ เออเออนี่ <laughs> เอาไปดูงามตากัน เอาตาจะเอาน้ำบ่ นู่นนะคะงามตา นู่นค่ะงามตาอือ อืออือ อือ ตัวนี้ นี่นะคะ โอ้โหท่ากบท่ากบ เป็นช้างเผือกแล้วตัวนี้ งามตาเป็นช้างเผือกแล้ว ช้างเผือกบ่นี่ นะคะ ถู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  นี่ โอ้ยดินดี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  ดูดูเธอทำ ทำไมถึงชุบแป้งทอดแบบนี้บ่ ดูดูเธอทำ เป็นภาพบรรยากาศยามเย็นนะคะดูนะคะพระอาทิตย์ตกดิน นะคะ โอ้ยดูพี่งาม พี่งามตีลังกา วันนี้พี่งามจะนอนง่ายไหมเนาะวันนี้พี่งามนอนอ่าเพิ่งตื่นนะคะแม่ๆนะคะเย็นแล้วนะคะ โอ้โอ้โอ้จอยโอ้โอ้ อือหือ สุด นี่เสกทรายเสกทราย น้ำตาเสกทรายให้แล้วนะคะตอนนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเออเออ เออเออ นี่นะคะเสกทราย สบายใจ นั่นเด้คือเอะยายวาดอีกนั่นโกงนึงนั่น ขูดออกอีก พี่ยังไม่ได้เอาไปทิ้งนะคะไม่วาดก็ปล่อยอีกรอบนะคะ อ้าวงามตา นี่แน่โอ้ยดูค่ะเห็นแต่ลูกกระตา ลูกกระตาใครอ่ะโอ้ยอ่ะโอ้ยฟินจังเลยอ่ะอาบน้ำมาปะแป้งเย็นสบาย เย็นสบายจังเลย ว่าใครจะมานอนกับหนู ใครจะมานอนเป็นเพื่อนหนูบ้างเนี่ย อ้าวน่าสบายจังเลย สบายใจจังโอ้ อยากออกไปข้างนอกจังเลย ออกไปได้ไหมเนี่ย โอ้โอ้ยยิงกบสิ อืม อืม โอ้ย โอ้ยอ่ะ ตีลังกาเลยตอนนี้ว่า มีทางไหนออกได้บ้างเนี่ย หึ หึ หึเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ ดูสิพี่งาม โอ้พี่งามก็เล่นเหมือนกัน พี่งามก็นอนเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยเอ้ยอ่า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 ลูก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 เอ้าอ๋อ โอ้ดูหญิงกบสิดิวหญิงกบอ๋อหญิงกบเสกสายอาจจะขับรถกับพี่เวียแล้ว เออ เออเอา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  ไปด้วยพี่เวีย หนูไปด้วย หนูไปด้วย เอาพี่งามพี่งามไปด้วยไหม พี่งามจะไปกับพี่เวียไหม โอ้ดูงามตามาชวนพี่งามแล้ว พี่งามจะไปกับพี่เวียไหม ไปไปเราสองพี่น้อง เอาขยะไปทิ้งกับพี่เวียพี่เสียเร็ว ไปแล้วเปิดตรงไหนดีโอ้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 ยโอ้ยโอ้ยหยุดหยุดหยุดโอ้ย หยุดเลย โอ้ ได้ไม่เลี้ยวแล้ว โอ้โหโอ้ได้ไม่เลี้ยวแล้ว พี่งามกำลังจะหักไม้เรียวเลยนะคะ อ่าโอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่งามปิ้ววิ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 วอ๋อ อ๋อ ขัดใจขัดใจแม่หนูว่าจะหักไม้เรียวทิ้งอ่ะ โอ้โหแม่นี่รู้ทันเลย รู้ทันหนูเลย โอ้โหดูหญิงกบสวัสดีอยู่นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ่าดูแม่วาด แม่วาดกับพี่งามอ้าวจะช่วยกันทำอะไรเนี่ย จะช่วยกันพังคอกแน่ๆเลยนะสองแม่ลูกเนี่ยฮะ สองแม่ลูกจะช่วยกันพังคอกแน่ๆเลย งามตานอนตีลังกาแล้วบุ๊บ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 โอ้ โอ้ ยกขึ้นไม้เนี่ยยกขึ้นไม้ ขึ้นได้แล้วทุกคน เฮ้ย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 อ่าโชว์ตัวซะหน่อยโอ้หวัดดีชาวโลก ว้าหวัดดีมนุษย์ สวัสดีนะนุชนุชสบายดีไหมบอก <laughs> นุชมาเล่นทรายกับเราไหมนุชโอ้ เล่นทรายสนุกนะนุชนะ มาเดี๋ยวเราจะเสกทรายให้เอ้ย เรายิ้มหวานปะล่ะ โอ้ ตอนนี้หาขุดปูให้พ่อก่อนทำกับข้าวตอนเย็น อืม ไปแล้วไปชวนพี่งามแล้วจะชวนพี่งามไปไหนแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะ แม่วาด อุ๊ยเออพี่งามนอนแล้ว นอนเล่นแล้วตอนนี้พี่งามนอนเล่นแล้วโอ้ โอ้โอ้ยจ้า มา โอ้ยโอ้กลิ้งแล้วกลิ้งแล้วโอ้กลิ้งทั้งพี่ทั้งน้องเลยฟินสนุกกันใหญ่เลยนะคะตอนนี้ อือหืออือหือ เป็นท่าประจำของงามตาเลยนะอาบน้ำเสร็จปุ๊บก็จะมาปะแป้งแล้วก็เล่นนะคะ ประมาณนี้เลยใช่ไหม นี่นะไง นี่นะ แม่อยากเล่นกับหนูใช่ปะล่ะอือหือ นี่ไงนี่ไง ตอนนี้แป้งหายหมดแล้ว อืม ขาดสีชวีวันเรียบร้อย นี่นะคะ เป็นความสนุกความป่วนของน้องงามตานะคะอู้อู้อู้ไป นี่นะคะ เป็นกิจวัตรประจำวันของน้องงามตากับพี่งามนะคะ จะมีพี่ๆมาทำความสะอาดให้ทุกเย็น ดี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  ฉันเสกให้เธอยืนนิ่งๆยายวาด <laughs> ให้เธออยากกินเยอะ เดี๋ยวเธอจะลงพุง นี่นะคะเดี๋ยวเธอจะลงพุงโอ้ยตอนนี้มีเด็กไปแอบอึหรือฉี่นั่นนะโอ้ยงามตา งามตาฉี่แล้วรู้ที่ฉี่ด้วยนะ เก่งมากเลยไปฉี่ไว้นู่นนะ ว่าตรงนั้นเป็นร่องระบายน้ำออกไปนะคะ โอ้โหพี่งามก็ฟินพี่งามก็สนุกอยู่ด้านหลังนะคะตอนนี้ ก็จะเป็นบรรยากาศยามเย็นที่บ้านเรานะคะ นี่นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งติดตามเนาะในช่องงามโชค Family นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้น้องงามตาด้วยนะคะ